เหรียญที่ระลึก 20 บาท วาระ 30 เหรียญพระคลังมหาสมบัติ ครบ 100 ปีการนำธนบัตรมาใช้เป็นครั้งแรก สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสม ชนิดราคา 20 บาทนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกวาระ 30 เหรียญพระคลังมหาสมบัตินะคะ ครบ 100 ปีการนำธนบัตรออกมาใช้เป็นครั้งแรกนะคะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ราคา 20 บาท แล้วก็เป็นเหรียญที่ไม่ขัดเงานะคะ วงขอบนอกก็จะเป็นเฟืองจักรแบบนี้เลยนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะคะ สวยงามน่าสะสมมากนะคะ เป็นเหรียญวาระที่ 30 นะคะ ก็จะเป็นพระคลังมหาสมบัติตราแผ่นดินนั่นเองนะคะ ข้างล่างของเหรียญก็จะเป็นคำว่ารัฐบาลสยามแบบนี้เลยนะคะ สวยงามน่าสะสม เป็นเหรียญที่ทำออกมาครบ100 ปีการนำธนบัตรออกใช้เป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆจ๋าลักษณะของเหรียญกระสาบ ก็จะเป็นลวดลายของเหรียญนะคะ ด้านหน้ากลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ แล้วก็ทั้งสองพระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์สากลนะคะ ในวงขอบเหรียญด้านขวาก็จะมีอักษรพระประมาภิไธยย่อจปรนะคะ ภายใต้พระมหามงกุฎด้านซ้ายนะคะ แบบนี้เลยสวยงามนะคะภปรภายใต้พระมงกุฎนะคะ แบบนี้ ด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญก็จะเป็นรูปตาแผ่นดิน และมีวงกลมเป็นสายขัดสานล้อมรอบนะคะ เบื้องบนของตราแผ่นดินก็จะมีข้อความว่าพระคลังมหาสมบัติ เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่ารัฐบาลสยาม จัดวางอยู่บนลายขัดสานนะคะ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาก็จะมี เลขบอกราคา 20 บาท ด้านซ้ายก็จะมีเขียนคำว่าบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า เบื้องบนก็จะมีคำว่าครบ 100 ปีการนำธนบัตรมาใช้ออกมาใช้เป็นครั้งแรกนะคะ เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่าพ.ศ. 2445 ถึงพ.ศ. 2545 นะคะ วันครบรอบวาระก็ 7 กันยา พ.ศ. 2545 วันที่ประกาศใช้ก็วันที่ 6 กันยา พ.ศ. 2545 นะคะ เหรียญนี้จำนวนการผลิตก็อยู่ที่1 ล้านเหรียญนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะคะ1 ล้านเหรียญก็ปัจจุบันก็หายากนะคะ มีการซื้อขายกันก็อยู่ที่ 200 ถึง 300 บาทเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ วาระที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสองพระองค์ท่านนะคะ น่าสะสมมากนะคะ ราคา 20 บาท แบบนี้เลย ใครมีก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาบอกกล่าวกับพี่จอยได้นะคะ ถ้ามีก็จะ เป็นบุญที่เราได้เก็บนะคะ สำหรับเหรียญ 20 บาท ก็ค่อนข้างที่จะหายาก ถ้าได้เก็บก็จะเป็น ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ว่าเหรียญนี้ก็มีราคาซื้อขายกัน250 ถึง 300 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ